ยีน Piger Works ตัวนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากเหล่าก้อนหินแล้วก็ก้อนกรวดต่างๆนะครับแล้วก็นำออกมานะครับเป็นไอเดียในการออกแบบนะครับของ Piger Works สิบแปด จี วี ตัวนี้นะครับผม Piger Works สิบแปด จี วี ตัวนี้นะครับความโดดเด่นของเขาเนี่ยมันอยู่ที่โครงสร้างของผ้าเพื่อนๆโครงสร้างของผ้าเนี่ยมันจะเป็นผ้า Memphis cotton นะครับแล้วก็ด้ายที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ด้าย slub นะครับแล้วก็ทอแบบ nep นะผสมกันนะครับดังนั้นมันก็จะเกิดความหยาบและความขรุขระนะครับมันก็จะมีทั้ง slub แล้วก็ nep ปนๆกันอยู่ข้างในนะครับโดยที่เราก็มองว่าตัวผ้าลักษณะเนี้ยนะครับมันค่อนข้างที่แบบพอเราเอาไปใช้เราใช้อะไรเนี่ยมันก็จะเกิดการแตกตัวของมันออกมานะครับแล้วก็ fade ออกมาเหมือนกับเม็ดกรวดเม็ดทรายต่างๆนะครับผมอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของคอนเซปต์ของ Piger Works รุ่น สิบแปด จี วี นะครับผม
Eakko.
เรามาดูป้ายหนังด้านหลังเลยนะครับป้ายหนังด้านหลังเนี่ยนะครับก็เป็นป้ายหนังวัวนะครับปั๊มจมนะปั๊มลึกๆเลยนะครับความหนาก็มากกว่าห้ามิลลิเมตรนะครับตรงนี้ก็จะปั๊มจมเขียนว่า สิบแปด จี วี Piger Works นะครับผ้าเนี่ยนะครับจะเป็นผ้าแบบ sanforized นะครับตัว flasher ของเขาเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องของการเดินทางนะเป็นเรื่องของการผจญภัยนะครับแล้วก็สังเกตดูว่าในการเดินทางในทุกการเดินทางเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็สามารถที่จะฝ่าฟันออกไปได้นะครับแล้วก็เนี่ยตรงนี้มันก็จะมีก้อนหินก้อนกรวดต่างๆที่มันจะเป็นลักษณะของคอนเซปต์ของผ้าตัวนี้นะครับผมเรามาดูรายละเอียดของกระเป๋าหลังก่อนนะครับกระเป๋าหลังเนี่ยนะครับก็เป็นกระเป๋าหลังแบบเรียบง่ายนะครับด้ายอาจจะเป็นสีทองออกจากเข้มๆนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปลายขาเนี่ยก็จะเป็นริมสีเขียวนะครับริมสีเขียวสลับสีเงินแล้วตรงลูกโซ่จะเป็นลูกโซ่สีดำนะครับผสมกับไข่ปลาสีน้ำตาลแบบนี้ เรามาดูกระดุมกันเลยนะครับกระดุมเม็ดบนเนี่ยนะครับเป็นกระดุมเงินครับส่วนกระดุมสี่เม็ดที่เหลือเนี่ยนะครับมันจะเป็นกระดุมทองเหลืองนะครับซึ่งกระดุมทองเหลืองเนี่ยก็ทำการเอามาย้อมสีนะครับให้มันสลับสลับเฉดกันนะครับให้มันดูแตกต่างกันอยู่ที่สี่เฉดสีด้วยกันนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็อยากจะให้มาดูตรง coin pocket นะครับ coin pocket ก็จะเป็น coin pocket ที่โชว์ริมเหมือนเดิมนะครับริมของเขาก็เป็นริมสีเขียวนะทีนี้มาดูป้าย flasher ด้านในครับ flasher ด้านในของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปหมูเสือนะครับที่กำลังผจญภัยนะก็อารมณ์ก็คล้ายๆกับอินเดียนาโจนนะแล้วตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า we make the best thing นะครับแล้วก็มี high quality material นะครับผมส่วนถุงกระเป๋าอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับของทางผ้า สิบแปด จี วี นะซึ่งจะเป็นผ้า สิบแปด ออนด้วยกันนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีเลขซีรีส์แล้วก็จะมีไซส์เขียนกำกับอยู่
Eakko.
สำหรับผ้า สิบแปด จี วี นะครับในความคิดของผมเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นยีนที่ค่อนข้างจะครบเครื่องทุกอย่างนะเพราะมันมีทั้งความเป็น slub นะความเป็น nep แล้วก็มีความคลาสสิกแบบ American cotton นะครับซึ่ง สิบแปด ออนเนี่ยมันเป็นผ้าที่สำหรับการปั้น fade เนี่ยมันก็คือเป็นเฮฟวีเวทแบบเริ่มต้นนะครับดังนั้นคือถ้าใครนะครับที่อยากจะซื้อยีนมาแล้วอยากจะใส่ได้เลยโดยไม่ต้องแช่นะแล้วก็อยากจะลองปั้นนะครับแล้วก็ ศึกษาเรียนรู้อารมณ์ของผ้าในหลาย ๆ รูปแบบเนี่ยนะครับ สิบแปด จี วี ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมโอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
Eakko.